นะโมนะมะสิวายะ
กับพิธีบวงสรวง
อะระหังอาทิกานัง
ก่อนพิธีพุทธาเทวาภิเษก
ปรเม ศวรอุมา นารายณัง
นะคชสิงห์นะครับ
อินทรา ธรรมธาดามหาริยัง
นะหลวงปู่โชติ
นวเทวาตังสาธุสาลัง ชัยยะชัยยะประสิทธิเม
วัดศรีสมบูรณ์
โลกะโลเก
รัตนาราม
ตียังพยมนะสังวิภาภุกยปะ อาปาวตุปะหีมสังอันตุสัพพุโนพุทโธ สาธุนะโมพุทธายสุขังสิโรเมพุทธเทวันจะนราเตทัพเทวตาปัทยังนารายกันเตวะทเวหเถปรเมสุรา
วันนี้พลเอกนิรุต
กาเทวิสนุกันเตวะสัพพกัมมาประสิทธิเม
เกษสิรินะครับนะ เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสนะ
โอมสิทธิสวัสดิชยะ
ที่วัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม
ลาภะเกษมฤทธิวันทิตวาระเทวกัมระปกัมสายะอาจริยปาทังทัจพัสสมเหสุรังสัพพโคสังวินาศสันตุจิตอธิษฐานขอพรคืน
ศรีสะเกษ พิธีบวงสรวงพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล เครื่องรางสิงหนาท10 ทิศนะครับ ของหลวงปู่โชติ วัด ศรีสมบูรณ์รัตนารามศรีสะเกษ
การบวงสรวงบูชาฤกษ์อัญเชิญเทวดาสำเร็จเสร็จกิจแล้วทุกประการ เทพยดาเจ้าผู้ทรงศักดาหารเสด็จมามิได้ขาดในโรงราชพิธีอีหมู่ราชฤาษีผู้ทรงพจน์ได้เสด็จมาปรากฏถ้วนทั้ง108 ตน เบื้องบนเวหานาภากาศนั้นใส มีเหล่าพระอรหันตาขีณาสพผู้ทรงอภิญญาหกมานั่งปรกเป็นประธานนับประมาณได้ 84,000 พระองค์ บัดนี้จะได้กราบอาราธนาพระสงฆ์ผู้ทรงศีลและปัญญาบารมีมีฤทธาปาฏิหาริย์บันดาลเทียนชัยให้ทรงสว่างไสวเป็นชัยมหามงคลเปิดฤกษ์เปิดพิธีเป็นศรีสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแก่การพิธีมหาพุทธาภิเษกในการนี้
ตั้งข้างในครับ แล้วเราบอกว่ามานั่งไปเดินนั่งได้บัดนี้เอาให้ไปเที่ย
หน้าปล่อยฝ้าย นะได้จุดเทียน
เอาแล้วเราบอกแล้วไปเรื่องความสงบเด้อ
น้ำมนต์ที่บาตรน้ำมนต์ นะพระอาจารย์แคร์นะครับ
ผู้ใดขาดเยอะหรือมา ผู้ใดขาดได้บูชาขัน เองพวกเขา เรื่องอะไรเรื่องกินออกไป ปรารถนาเด้อ
หลวงปู่บุญทันนะครับอายุ 99 ปี นะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล คชสิงหนาท10 ทิศ พระอาจารย์โชติหรือหลวงปู่โชติวัดศรีสมบูรณ์รัตนาราม วันนี้เกจินะครับ นะ หลวงปู่ดมทรัพย์นะครับนะนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับหลวงปู่โชติ หลวงปู่บุญทัน นะพระอาจารย์ติ๊กนะครับ นะแล้วก็ นะพระอาจารย์ไพวันนะครับ วัดบ้านจานนะสายหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็พระอาจารย์แคสุรินทร์นะครับ คชสี นะหรือคชสิงหนาท10 ทิศนะ พิธีนะพุทธาเทวาภิเษกวัตถุมงคล คชสิงหนาท10 ทิศนะครับนะหลวง ปู่โชติ วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามนะครับนะวันที่เกจินั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสกมีพระอาจารย์ติ๊กนะครับนะพระประแดงสมุทรปราการนะมีพระอาจารย์ไพวันวัดบ้านจานศรีสะเกษ นะมีนะพระอาจารย์แค สุรินทร์นะครับนะมีหลวงปู่ดมทรัพย์ นะศรีสะเกษนะหลวงปู่บุญทันนะครับ
ขออนุญาตถ่ายภาพ
ครับนะ พระเกจิอาจารย์นะครับนะหลวงปู่ดมทรัพย์นะครับนะ ทำน้ำมนต์นะ พระอาจารย์แค สุรินทร์นะครับ นะพระอาจารย์ไพวันนะครับวัดบ้านจานศรีสะเกษนะครับ นะพระอาจารย์ติ๊กนะครับด้านโน้นนะครับพระประแดงสมุทรปราการฮะแล้วก็นะหลวงปู่บุญทันนะครับ นะหลวงปู่บุญทันนะครับนะพระอาจารย์โชติหรือหลวงปู่โชตินะครับ นะ ท่านพรมน้ำมนต์นะครับนะ
ต่อไปสำหรับญาติโยมผู้ที่เกิดวันอาทิตย์
ครับนะ หลวงปู่โชตินะครับ
มีเทวดานพเคราะห์อยู่หกพระองค์ขอให้ท่านผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นพึงตั้งใจปรารถนาขอพรเถิด อุเทตยัญจากุมาเมกาลาคา เรตวันโนปะทเวรปัสโส ตานังนามาสาวิหา สวัณณังปะทเวปภาสังตยาสกุณาวิหาเรมุติมาสาเก มนาเมตปุสาภะทังเม
หลวงปู่ดงทรัพย์นะครับนะ
เม นะโม
หลวงปู่โชติหลวงปู่บุญทันนะพระอาจารย์ติ๊ก
เต จะมังคาระยันตุนามาโตโพธา
นะพระอาจารย์ไพวันนะพระอาจารย์แคนะครับนั่งปกอธิษฐานจิตปลุกเสก
นังนามาโตโพธิยา
นะสิงหนาถ
นะโม วิมุตตานังนะโมวิมุตติยา
10 ทิศ
โสปะเรตังกาตวะโมโรจารติเยสนาเมตยัญจากุมา